สิบ สุดยอดรถแทรกเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แทรกเตอร์เป็นชีวิตจริงของทุ่งเกษตร และส่วนใหญ่ทุกอุตสาหกรรม เกษตรกรรม ต้องการรถแทรกเตอร์ที่ดี และมีประสิทธิภาพสำหรับการทำงานด้านการเกษตร ในขณะที่ทุกคนรู้ว่าประชากรของทุกประเทศมีการเติบโตในแต่ละวัน และเป็นเรื่องยากที่จะทำให้พวกเขาพอใจ กับเครื่องจักรกลการเกษตรแบบเก่า และมนุษย์หรือแม้แต่สัตว์ไม่สามารถตอบสนอง ทุกความต้องการของมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องนำแทรกเตอร์ที่ทรงพลังและดีที่สุดมาไว้ในทุ่งหรือฟาร์ม ดังนั้นเราขอนำเสนอสิบสุดยอดรถแทรกเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และพวกมันดูเหมือนยักษ์ สิบ John Deere นี่คือหนึ่งในรถแทรกเตอร์ฟาร์มที่ดีที่สุดที่บริษัทและเกษตรกรส่วนใหญ่ใช้เพื่อการเกษตร แทรกเตอร์นี้มีเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และมาพร้อมกับโลโก้ของกวางกระโดด นอกจากนี้ สโลแกนของรถแทรกเตอร์นี้คือ ไม่มีอะไรทำงานเช่น John Deere John Deere แทรกเตอร์ขับเคลื่อนสี่ล้อขนาดใหญ่ที่สุด รุ่น เก้า อาร์ และ เก้า อาร์ ที แทรกเตอร์คันนี้ยังมีเครื่องยนต์ หกร้อยยี่สิบ แรงม้า John Deere ซีรีส์รุ่นฮิตอื่นๆคือ เก้าสามเจ็ดศูนย์ อาร์ เก้าสี่สองศูนย์ อาร์ เก้าสี่เจ็ดศูนย์ อาร์ เก้าสี่เจ็ดศูนย์ อาร์ ที เก้าห้าสองศูนย์ อาร์ เก้าห้าสองศูนย์ อาร์ ที เก้าห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ เก้าห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ ที เก้าหกสองศูนย์ อาร์ เก้า Massey Ferguson เอ็ม เอฟ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ Series รถแทรกเตอร์นี้เป็นหนึ่งในรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ที่ทรงพลังและใหญ่ที่สุด บริษัทของแคนาดาสร้างรถแทรกเตอร์นี้ซึ่งก่อตั้งขึ้นในยุค แปดสิบ และได้รวบรวมรายได้ที่ดี เพราะบริษัทนี้ขายอาวุธจำนวนมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แปด Caterpillar Inc Challenger เอ็ม ที เก้าเจ็ดห้า บี รถแทรกเตอร์คันนี้ได้รับการยอมรับในตลาด และเมื่อคุณพูดถึงรถแทรกเตอร์ สิบ อันดับที่ใหญ่ที่สุด คุณก็ลืมไปไม่ได้ เกษตรกรรักรถแทรกเตอร์นี้ และพวกเขาทำงานกับมันมาก ในบางประเทศ รถแทรกเตอร์นี้สร้างโดยบริษัทยุโรปที่มีชื่อเดียวกันในยุค เก้าสิบ เจ็ด Fendt แทรกเตอร์นั้นมักจะไม่รู้จักในฐานะแทรกเตอร์ยักษ์ใหญ่ แต่ Fendt มีพลังของตัวเอง และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้มันอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของรายการ มันถูกสร้างโดยบริษัทเยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยเจ้าของและพ่อของเขาเอง รูปแบบที่ถูกเปลี่ยนเป็นครั้งคราว เพราะเทคโนโลยีใหม่ที่เกิดขึ้นของเครื่องยนต์เก่า และเครื่องยนต์เงียบ ถึงกระนั้นพลังของ Fendt ก็น่าทึ่งและน่าตื่นเต้น หก New Holland Tractor แทรกเตอร์นี้เป็นหนึ่งในแทรกเตอร์ที่ใหญ่ และทรงพลังที่สุดในโลก เนื่องจากรูปลักษณ์และการออกแบบ ที่ทำให้รถแทรกเตอร์คันนี้ดีมากสำหรับงานเกษตรกรรม บริษัทแทรกเตอร์นี้มีโรงงาน สิบแปด แห่ง กระจายอยู่ใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ห้า Upton เอช ที สิบสี่ทับสามห้าศูนย์ สอง ดับเบิลยู ดี Tractor ในอันดับที่ ห้า เรามีแทรกเตอร์ Upton เอช ที สิบสี่ทับสามห้าศูนย์ สอง ดับเบิลยู ดี พร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และรูปลักษณ์ที่ดี รถแทรกเตอร์นี้ผลิตโดยผู้ผลิตแทรกเตอร์ที่รู้จักกันดี ในการสร้างรถแทรกเตอร์เหมือนรถถัง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ออสเตรเลีย สี่ Case ไอ เอช Steiger Quadtrac หกร้อยยี่สิบ Tractor Case ไอ เอช Steiger แทรกเตอร์นี้ไม่ใหญ่ เหมือนรถแทรกเตอร์อื่นๆ แต่ก็ยังมีอยู่ ในอันดับที่ สี่ ของรายการนี้ เพราะเครื่องยนต์ สิบสองจุดเก้า ลิตร Case ไอ เอช เอฟ พี ที ที่มีเทอร์โบชาร์จสองขั้นตอน มีกำลังสูงสุด หกร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แหล่งข่าวบอกว่าแทรกเตอร์นี้มีเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง มากกว่าแทรกเตอร์อื่นในโลกนี้ แทรกเตอร์นี้มีความยาว ยี่สิบห้า ฟุต และสูง สิบสาม ฟุต สาม AGCO Challenger เอ็ม ที เก้าเจ็ดห้า บี Tractor แทรกเตอร์นี้ได้รับการยอมรับในตลาด ผู้คนในประเทศยุโรปใช้รถแทรกเตอร์นี้เพื่อการเกษตรกรรม ขนาดใหญ่และหนัก นอกจากนี้ยังมีบางประเทศใช้แทรกเตอร์สำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับฟาร์ม รถแทรกเตอร์คันนี้ยาว ยี่สิบสี่ ฟุต กว้าง สิบหก ฟุต และสูงเพียง สิบสอง ฟุต แทรกเตอร์นี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สิบแปดจุดหนึ่ง ลิตร Caterpillar ขนาด ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แม้แต่เมืองในยุโรปบางแห่ง ก็มีอนุญาตให้แทรกเตอร์นี้วิ่งบนถนน เพราะกว้างเกินไป และเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของผู้อื่น สอง Big Roy Versatile แปด ดับเบิลยู ดี Model หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Tractor Big Roy ได้รับการพัฒนา และสร้างโดย Versatile Manufacturing รถแทรกเตอร์ แปด ล้อ รุ่น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก รถแทรกเตอร์นี้มีคุณสมบัติที่ดีกว่า เช่นยาว สามสิบ ฟุต กว้าง ยี่สิบสอง ฟุต สูง สิบเอ็ด ฟุต ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ วี สิบสอง สิบเก้า ลิตร Cummins หกร้อย แรงม้า คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ Big Roy เป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่สำหรับงานเกษตรกรรม และบริษัทขนาดใหญ่ เพื่อการเกษตรกรรม บางครั้งใช้รถแทรกเตอร์นี้สำหรับงานมืออาชีพ Big Roy ส่วนใหญ่ใช้โดยบริษัทออสเตรเลีย และตอนนี้บริษัทอื่นๆจากทั่วโลกกำลังดึงดูดแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ยักษ์นี้
This tractor's so big, needed a
หนึ่ง Big Bud สิบหก วี เจ็ดสี่เจ็ด Tractor เนื่องจากเป็นที่ชัดเจนว่าชื่อ Big Bud เป็นแทรกเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และไม่ใช่แค่ตอนนี้ มันติดอันดับมานานแล้ว ขนาดของ Big Bud ยาวประมาณ ยี่สิบแปด ฟุต และกว้าง ยี่สิบ ฟุต พร้อมล้อสูง แปด ฟุต แม้กระทั่งรถแทรกเตอร์ที่ติดตั้งบนเพลา Clark D แปดห้าแปดสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นเพลาเดียวกับที่พบในวัตถุดิบหลักในการขุด แทรกเตอร์นี้ดูเหมือนเป็นยักษ์เมื่อคุณเห็นมัน และเหมาะสำหรับงานเกษตรกรรม และงานภาคสนาม ส่วนใหญ่บริษัทใหญ่ๆใช้รถแทรกเตอร์นี้ ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่างขอบคุณ